เราก็แปลกใจมากเลยนะ ต่างชาติมาดูคลิปเราใน YouTube เยอะมากเลยนะ <laughs> เพราะว่าปกติที่เราเข้าใจคือถ้าเป็นคลิปใน YouTube เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่า ส่วนใหญ่จะเป็นคนในประเทศอะที่ดูเนาะ ก็นอกจากว่าเป็นอ่าคลิป short อะมันก็อาจจะดูเพื่อความบันเทิงอะเขาดูแค่ท่าทางอะไรอย่างเงี้ยเขาก็น่าจะดูออกแหละ แต่ส่วนใหญ่เราจะทำเป็นคลิปยาวไง ซึ่งเป็นส่วนใหญ่เป็นพูดเป็นภาษาไทยอะเราก็เห็นเขามาดูแล้วเราก็รู้สึกว่าก็ปลื้มอะนะ <laughs> อืม ก็และอีกอย่างหนึ่งเราก็พูดถึงเรื่องคลิปตอนนี้นะ ถึงเรื่องการสร้างรายได้ของ YouTube เปรียบเทียบกับ stream ใน Reel นะไอ stream ใน Facebook กับ YouTube นะ ก็คือถ้าเป็นยอดชมระดับเท่ากันน่ะ เราว่าเหรียญของ YouTube อ่ะจะวิ่งดีกว่านะ เพราะตอนนี้รู้สึกว่าเหรียญใน เห็นหลายคนเขาพูดเหมือนกันนะว่าเหรียญใน Facebook นี่มันค่อนข้างจะลดลงอ่ะ ยอดชมเท่าเดิมแต่ว่าเหรียญมันลดลงไง อืม เหรียญ เหรียญต่อยอดชมมันลดลง เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ ก็หมั่นมาโพสใน YouTube มากขึ้นแหละ เพื่อไปช่วยเสริมนะ ไม่นั้นก็ถ้าจะไปหวังใน Facebook อย่างเดียวเนี่ยมันก็มันน่าจะ มันลดลงจนแบบว่า <laughs> คือบางคลิปเราประมาณหมื่นวิวอะเหลือประมาณเซนสองเซนเองอะโอ้โหแบบ <laughs> คือเราบางทีเราก็โอ้โหแบบเหนื่อยอะเราก็ไม่รู้ว่าเดือนหน้านี่เราจะได้ถึงร้อยดอลลาร์พอรับโอนหรือเปล่านะ ก็บางทีโพสต์เป็นสิบสิบคลิปเนี่ยคือไม่ถึงหนึ่งดอลลาร์ก็มีนะ อืม แต่ละเพจนี่มันจะเหรียญไม่เท่ากันนะ แต่หลายคนเขาก็เห็นพูดเป็นพูดหลายคนเลยว่าเหรียญมันลง ลดลงเลย เราก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร แต่เอ่อเหรียญของ YouTube เนี่ย เทียบกับ stream ของ Facebook เนี่ย เราว่าเหรียญ YouTube เยอะกว่านะ ขึ้นวันหนึ่งก็หลายหลายดอลแหละ หลายดอล คือมันก็น่าจะเดือนหนึ่งก็น่าจะถึงร้อยดอลแหละ แต่ถ้าขยันโพสต์อะนะ แต่ของ Facebook นี่คือบางที stream นี่เป็นหลายหมื่นวิวก็ยังได้แค่ไม่ถึงหนึ่งดอลลาร์นะ โอ้โห คือมันมันเห็นอย่างนี้มันก็ มันก็อ่อนใจเหมือนกันนะ ถึงจะขยันลงวันหนึ่งเป็นสิบคลิปนี่ก็เหรียญมันก็ลดลงอะ่ะ มันก็โอ้โหแบบ เห็นแล้วเรายังคิดเลย โอ้โห เราจะถึงหนึ่งร้อยดอลลาร์พอได้รับโอนหรือเปล่าเนี่ย ขนาดเราขยันโพสต์วันหนึ่งเป็นสิบสิบคลิปนะ อืม แล้วก็รู้สึกว่าตั้งแต่ได้เครื่องมือสร้างรายได้จากเนื้อหามานี่เหรียญลดลงนะ มันไม่เหมือนตอนได้คลิปเรียว เครื่องมือเรียวตัวเดียวอะเหรียญมันจะเยอะกว่า อืม แต่อีกเพจหนึ่งอะ เราก็เหรียญเราก็น้อยลงแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ได้น้อยลงเวอร์ขนาด เพจที่ได้เครื่องมือเนื้อหามานะ เพราะอีกเพจนึงเนี่ยเรา เราคือเรายังไม่ได้เครื่องมือเนื้อหามาไง แต่เราได้เครื่องมืออื่นครบหมดแล้ว เอ้ยครบครบแบบเกือบทุกอัน รู้สึกจะเว้นแค่ รายได้จากสตอรี่อย่างเดียว นอกนั้นก็ได้ครบ อ่าโฆษณาถ่ายทอดสดก็ได้นะ แต่เราก็ไม่ค่อยไลฟ์สดหรอก เพราะว่า ไลฟ์สดมันก็มันควรจะเป็นอะไรที่มันมันไอ้นี่อ่ะ คือมันเป็นไลฟ์สดเนี่ยเขาจะเข้มงวดมาก บางทีเราก็รอให้เป็นเจอแบบ <coughs> คลิปที่มันเหมาะสมที่จะไลฟ์ก่อนเราถึงค่อยไลฟ์เราไม่เราไม่เราไม่ไลฟ์พร่ำเพรื่อหรอก ถึงเราจะได้เครื่องมือไลฟ์สด การสร้างรายได้จากไลฟ์สดมานะอืมอันนี้ก็มาเล่าว่า เล่าถึงเรื่องว่า เราก็จะหันมา <laughs> โพสต์ลง YouTube มากขึ้นแล้ว เพื่อให้ไปช่วยเสริม นะ เพราะว่าถ้าจะหวังจากตรงนั้นเนี่ยบางทีบางเดือน เราคิดว่าอาจจะไม่ถึงร้อยดอลลาร์ด้วย อืม